สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคียจะแกงป่าปลาสวายค่ะ สูตรของคุณยายพิน <laughs> ไม่คุณยายพินเขาแกงน่ากินมากเลย เคียก็เลยจะแกงบ้าง ซื้อปลาสวายมา แล้วก็ซื้อไข่ปลายี่สกมา จะแกงแกงป่าปลาสวายกับไข่ปลายี่สกนะคะ ใส่มะเขือเปราะค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ แกงกันเลยนะคะปลาสวายกับไข่ปลายี่สกเคียวก็เอาไปต้มก่อนค่ะ ล้างน้ำเกลือหรือว่าน้ำส้มสายชูนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ ล้างหลายๆน้ำแล้วก็เอาไป ต้มต้มในน้ำเกลือ น้ำเราใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็เอาพอน้ำเดือดแล้วก็เอาไข่ปลากับปลาสวายลงไปต้มให้สุกก่อน ก่อนจะมาแกงป่านะคะ สูตรเคียนะคะ สูตรเคีย เครื่องแกงป่าก็มีพริกแกงโขลกเองนะคะ ใส่เม็ดมะแขว่นหรือว่าพริก พริกพลานค่ะ นี่โขลกหยาบพริกแกงป่าเคียเคียจะโขลกหยาบนะคะ ใครจะโขลกละเอียดก็แล้วแต่แต่ว่าเคียโขลกหยาบ ก็มีน้ำเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสหรือผงนัวแค่นั้นแหละค่ะ ใส่มะเขือเปราะ แล้วก็ใบกระเพราที่ขาดไม่ได้ ใส่หนึ่งกระจาดเลยนะคะ ประมาณสองขีดใบกระเพรา ตั้งกระทะเลย ตั้งหม้อเลยนะคะ ผัดพริกแกงก่อน เดี๋ยวต้มน้ำแกงปลาให้เดือดนะคะ แล้วค่อยๆใส่ปลา เพราะว่าปลาสุกอยู่แล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะ ปลาสวายกับไข่ปลาที่เราลวกที่เราต้มไว้สุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ว้ายกระเด็น ใส่ลงไปเลย เดือดเลยนะคะ ปรุงรสด้วยค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว หรือผงชูรสใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าใส่เคี่ยวใส่ เอ่อเกลือลงไปในพริกแกงแล้วเดี๋ยวค่อยชิมก่อน ชิมว่าแซ่บเปล่า เค็มไหม ชิมก่อน โอเคไม่เค็มใส่ไปให้หมดเลย ปรุงรสตามใจชอบเราแหละ ไข่ปลายี่สกดูสิน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> มะเขือก็หั่นแล้วก็ แช่น้ำตาลหรือว่าน้ำเกลือก็ได้มันจะได้ไม่ดำ นี่เดี๋ยวใส่มะเขือแล้วก็ใบกะเพรา ก็เป็นการมาจบ มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ มะเขือเปราะเคียชอบกรอบๆกรึบกรึบกรึบไม่ชอบนิ่มไม่ชอบเละ ใครชอบเละก็ต้มนานๆ เดี๋ยวตามด้วยใบกะเพราแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดือดแล้วนะคะพอให้มะเขือกรึบๆ ตามด้วยใบกะเพราสองขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ใบกะเพราจุใจเลย แกงป่าใบกะเพราหรือแกงป่าปลาก็ไม่รู้ เสร็จแล้วนะคะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โหน่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะแกงป่าปลาสวายกับไข่ปลายี่สกค่ะแกงป่าปลาสวายกับไข่ปลายี่สกใส่มะเขือเปราะนะคะ นี่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บมาก